ใส่กล่องเบิ่งนี่กระปูผู้
ไปขัวมาบานกินมื้อนี้ละมื้อนี้นี่แม่
ใส่แม่บัน มันต่างกันหม้องไหนบอกพี่น้องกันนะ
ต่างกันหมองเตี้ยวนี่ นี่เตี้ยวมัน
อ่า
นี่
อ๋อ มันสิมีเตียว
นี่มีอัน
เขาเอิ้นว่ามีเตียว
กับตัวกับผู้ผู้สิเข้ม
สะดือสะดือ
แม่นบ่
ใหญ่เส้น
มันสะดือมันตัวนี้สิน้อยนี่
ถ้ามันมีเค็มเค็มมัน
ตัวนี้สิใหญ่
อืม
สิใหญ่
อ่า
ตัวแม่มันสิเข้มน้อยตัวผู้มันสิเข้มใหญ่
นี่
อืม
ความแตกต่าง
ความแตกต่าง
อืม
อ้าว นี่ครับ
เดี๋ยวเจ้าน้อยสิขัวมาให้สู้กินบานนี่โอ้ยแซ่บตัวแม่มันละสิแซ่บหลายกว่าตัวผู้
ความรู้เล็กน้อย ตัวแม่นสิมันเนาะ
มักคักบ่เย็น
แม่น
มาครับพี่น้องเมื่อนี้ได้กระปูนามาครับพี่น้อง ตากเข่าขัวกระปูครับ เนี่ยครับเจียวเข่าครับพี่น้อง บ่าวเชนตากเข่าเมื่อนี้ เอาง่ายๆครับเมื่อนี้ครับขัวกระปูน้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ด นะครับ จดจวดน้ำกันคือเก่าครับพี่น้อง โอ้หุ่นกระปู มีแต่โตงามๆ ชุบแป้งทอดครับพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ขู่สุคนครับ มาครับพี่น้องเมื่อในบ่าวเชนได้ เมี่ยงกระปูครับพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรแม่บ่าวเชน มาครับแซ่บๆน้ำกัน กินกับสลัดกรอบๆนี่ครับพี่น้อง เมื่อนี่ตากเขานะครับ พายุกสิมาแล้วครับพี่น้อง เฝ้ากินก่อนเด้อ อืม อืม แซ่บเสยครับพี่น้อง อืมมะระขี้นก ชุบแป้งทอด ใส่กับซีฟู้ดเข้ากันครับพี่น้อง อืม นี่ กินอยู่ล้านตากเข่าเลยนะครับพี่น้องกองเข่าอยู่ครับข้างหลังครับ <laughs> อืม กับปูมันๆครับพี่น้อง ชุบแป้งทอดกรอบๆ อืม นี่ อืม หมากผักไส้ ขันตัวใหญ่เฮาก็แกะดองมันออกครับ แกะดองออก มันยำบ่ยำบ่ขาด <laughs> นี่ อืม กระปูมันมันคือแสบคักแน่เลยครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ ทอดกรอบๆใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืม กินกับผักสลัด อืม ฝนกับสิมาเพราะฝนล่ะครับพี่น้อง มาเก็บเข่าซอยบ่าวเชนเลยนะครับ <laughs> หายเข่าครับเมื่อไหร่ กรอบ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  อ่า อืม โอ้ เข็มมัน อืม อืม สุดยอดเลยครับ อืม ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเชนเสียไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ เก็บเข่ากันครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันสิเปียกฝน โอ้แสบครับแสบแน่ครับนี่ครับ เห็นบ่เนาะ กับปู ชุบแป้งทอด ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าเมี่ยงกับปูนะครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลี กรอบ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 ครับพี่น้อง เอาก็ต้องขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมบ่าวเชนนะครับ เขามาให้กำลังแห้งอกแห้งใจให้กับบ่าวเชนนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวเวียดนามอินโดนีเซียนะครับ พี่น้องอ่าชาวอีสานคูหม่องคูบอนนะครับ บ่าวเชนต้องขอบคุณจากใจจริงครับพี่น้อง เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ มาตากข้าวซอยบ่าวเชนนะครับพี่น้อง <laughs>